Kick.
สวัสดีค่ะ ฮูกาเดียน Tarot วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว เรามากันในหัวข้อ สายกินเผือกนิดนึง รักครั้งเก่าอะ เรื่องราวของใครคนกับใครคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เรามาใส่เผือกดีกว่า วันนี้เรามากันในหัวข้อ คน กินเผือก ค่ะทำข้อตกลงกันก่อน พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ชอบใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เขาด้วยนะตัวเองสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ถ้าไม่ชอบไม่ใช่กด skip ข้ามไปเลยนะคะ ช่วยคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะจ๊ะ วันนี้เรามากันในตัวเลือก 3 ตัวเหมือนเดิม ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นของเขาใช้เอง นี่เป็นตัวเลือกที่ 1 ค่ะ Lotukis Mask 5 Incentive นะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันร้านสะดวกซื้อ Beauty Shop ทั่วไปจ้า เนาะเขาใช้แล้วเขาไม่แพ้นะคะ ตัวที่ 2 ตัวเลือกกองที่ 2 นะคะเป็น Lotukis Hydrogel Mask Collagen Polish ค่ะ ตัวนี้นะ หาซื้อได้ที่วัตสันและ Lotus Big C Beauty Shop ทั่วไปค่ะ อันนี้ตัวเลือกที่ตัวที่ 3 Hydrogel Mask White Polish จ้า เลือกเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกกล้องที่ 1 นะจ๊ะ อันนี้ตัวเลือกกล้องที่ 1 นะคะ เรามาดูกันว่า เปิดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เรามาดูกันว่า รักคนเก่าของเรากับใครคนนั้นเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ เรามาดูกัน The Hangman Four of Swords Seven of Swords เขาจะหัวเราะทำไมเนี่ย Six of Cups จ้ะ The Emperor จ้ะ <laughs> <laughs> สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ครั้งก่อนหน้าใครคนนั้นที่คุณมาถามถึงเนี่ย คือคนที่หยุดนิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณไป ด้วยการให้เหตุผลที่แบบว่า เนื้อเรื่องมา คือตอนนี้ เราอะ ยังไม่อยากมีใครอะ ตอนนี้เราอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆเธอมันวุ่นวายงี่เง่าอะหึงไม่เข้าเรื่อง ฉันหมด passion กับเธอไปแล้ว <laughs> ไงจ๊ะ หมด passion หมด passion หรือไปหา passion ใหม่จ๊ะพ่อเกิน โธ่ ดอกจริงๆ อุ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ บอกเราว่าอยากไปหา passion ใหม่ๆหมด passion เอ้ยบอกเราว่าหมด passion กับเรา ผลสุดท้ายค่ะไปหา passion ใหม่ๆด้วยการไปเปิดตัวอีนั่นจ้ะอุ๊ย ขออภัยค่ะ <laughs> รุนแรงไปนิดนึง ด้วยการไปเปิดตัวคบกับคนอื่นจ้ะ และให้เรามารู้ทีหลังแต่มาให้เหตุผลเราว่าหมด passion ยังไม่ต้องการมีใครตอนนี้ไง ไม่มีใครตอนนี้มึงไม่ได้ต้องการมีโก ทำมาพูดดี ดีดทิ้งไปเลยจ้ะ ไงคะ แล้วตอนนี้ผลเป็นไงผลเป็นไง เครียดผลสุดท้าย ใครคนนั้นก็ดึงเขาเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของรักเราสองสามคน <laughs> passion ใหม่สมน้ำหน้า ผลสุดท้ายก็ทรมานค่ะคิดเครียดวิตกกังวล แล้วก็ดูสิคะแบกดาบไว้เครียดอยากพักความสำคัญ เฝ้าแต่คิดถึงคนเก่าๆคิดถึงความรักครั้งเก่า คิดถึงอีแก่ๆคนเก่าโอ้ยขอโทษจ้าตอนนี้ฉันสวยฉันเลิศฉันมีความสุขค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาคิดถึงฉันก็ได้อ๋อหรือเสียดาย <laughs> เสียดายช้ากันไปไหมจ้าเพราะคนไม่เคินสมน้ำหน้า ไงล่ะ ไม่อยากคบกับเรา passion หมด อยากไปหาคนอื่นไปเปิดแล้วผลสุดท้ายอีกไม่กี่อาทิตย์ก็เปิดตัวกับคนอื่นเอ้ยมีความสุข เบะปากมองบนสมน้ำหน้า ไงคะผลสุดท้ายตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุขค่ะเข้าไปอยู่ในพัวพันอยู่ในรักเราสองสามคนนะคะก็ง่ายๆล่ะค่ะไปหา passion ใหม่ก็เจอ passion ใหม่หรอกนะจ๊ะดึงเขาไปเป็นตัวเลือกของรักเราสองสามคน และด้วยความที่เขาอะนะคะ ถ้าคุณไม่บล็อกเขาซะก่อนนะคุณกองที่หนึ่ง ใครคนนั้นนะคะ เฝ้าคิดถึงหวนคำนึงนะคะ ถึงเรื่องราวเก่าๆ ถึงรักครั้งเก่า ก็คิดว่าอาจจะเป็นคุณนะคะ คนที่คอยมอบ ความสัมพันธ์ให้เขา support เขาทั้งด้านกาย ด้านใจ และอาจจะมีใน support เรื่องเงินเข้าไปกับเขาด้วยนะคะ คิดถึง สายกันไปแล้วไหมพ่อเกิน ฉันมีความสุข คิดถึงอะเดคิดถึง สมน้ำหน้า ขอซ้ำสองรอบเลย สมควร แล้วเขาเป็นคนอัตตาเยอะมากจ้ะ ไงคะ เป็น The Emperor เหรอ หยิ่งอีโก้สูง ฮะ สมน้ำหน้า หยิ่งต่อไปจ้ะ อีโก้สูงต่อไปจ้ะ อยากกลับมาตอนนี้ระวังสายกันไปนะพ่อเกิน ทิ้งฉันไปไม่ใยดีเลยนี่ บอกว่าหมด passion อยากไป สมควร เขาอินเกินไปหรือเปล่า ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขค่ะ รักเราสองสามคน อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ Oracle เนี่ย อยากขยายอะไรให้เราฟังมาว่าชีวิตเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วยังไงต่อ เขาจะทำอะไรต่อไปไหมนะ ก็ไม่น่านะ ติดมาสองใบเลยจ้ะ Time for a nap Truth be told Tingle เฮ้ย ตัวเอง จากไพ่ Oracle นะคะ ไพ่บอกว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้เขาหยุดนิ่ง พักอยากพักสมองพักผ่อนทุกๆครั้งนะคะ ของการพักผ่อนพักสมองของเขาเนี่ยนะ ยามเหงายามจะหลับ ยามจะนอนเขาก็คิดเครียดนะคะ ถึงใครคนหนึ่งที่เขาอ่ะเคยเปิดความรักความสัมพันธ์เปิดใจให้ใครคนนั้นนะคะ คิดถึงคนไกลอ่ะ คิดถึงคนไกล คนที่เคยทิ้งมาแล้วอะจ้ะ ก็น่าจะเป็นคนที่ คุณคนกองที่หนึ่งนะคะ ยังเฝ้าคิดถึงคำนึงหา ช่วงระยะไม่เกิน นับจากวันที่เปิดไพ่นะคะ นั่นเป็น timeless นะ ไม่น่าเกิน4อาทิตย์หรือ4เดือน ไม่น่าเกินนี้นะคะ เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นระยะเร็วๆนี้แหละ ไม่น่าเกินนี้ ไม่น่าเกิน4อาทิตย์ 4อาทิตย์หรือ4เดือนนะคะ ใครคนนั้นถ้าเขาหาทางติดต่อคุณกลับมาได้ เขาจะติดต่อคุณกลับมานะ ก็ พยายามจะลดอัตราตัวเองอะค่ะ ลด อีโก้ของตัวเองนะ ทักเข้ามาแต่ก็กลัวว่าพอพุ่งเข้ามา ก็จะโดนแม่ขวัญหน้าแหกอะไรอย่างเงี้ย แม่เอาไม้หน้าสามรอฟาดรอกระทืบซ้ำอะค่ะ อารมณ์ประมาณนี้เลย แต่ก็ยังคิดไม่ออกอะว่าจะเข้ามายังไง เข้ามาทางไหนนะคะ ช่วงกลางคืน ช่วงว่าง ช่วงเหงา ช่วงนอนนะ ก็ฝันถึง ก็สื่อถึงคุณนะคะ ยังเฝ้าคิดถึงอยากสื่อสารกลับมานะ แต่ก็ยังหาหนทางไม่ได้นะ คุณน่าจะบล็อกเขาไปเรียบร้อยแล้ว หรืออาจจะ ปลดบล็อกบ้าง ปิดบล็อกบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ยังเฝ้าคิดถึงยังอยากติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่าใช้ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขอะค่ะ กับคนใหม่ กับ passion ใหม่ที่เขาอยากไปหานะคะ สมน้ำหน้าค่ะ สมควร คุณก็หันกลับมาดูแลตัวเองให้ดีให้สวยให้เลิศให้เรอเหมือนเดิมนะคะ รักตัวเองให้มากๆ จ้า สำหรับคนกองที่1นะคะ หวังว่าได้คำตอบที่สะใจเล็กน้อยพร้อมกับการเบะปากมองบน ชดใส่ค่ะสะบัดบ๊อบเลิศๆสวยๆ บายค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันกับคนกองที่2นะคะ กับ Hydrogel Mask College Collagen Polish กับหัวข้อ เขาคนนั้นกับใครคนใหม่ เป็นอย่างไรมาเสพเผือกกันนะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ฟังแล้วรู้สึกดีชอบใช้กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะ อยากได้หัวข้ออะไร Page of Pentacles Nine Nine of Pentacles The Empress Nine of Wands Five of Wands ใครคนนั้นนะคะ ที่จบความรักความสัมพันธ์กับคุณ กับคนกองที่สองไปเนี่ย เพราะว่าเขาอะยังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่กับใคร เขายังไม่พร้อมที่จะ ยังไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบว่ายังเฝ้าตามหา เหรียญที่10ให้กับตัวเอง เพื่อเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเองกับสิ่งที่เขาขาด เขาน่าจะเป็น เขาน่าจะเป็นคนที่มีลักษณะที่แบบว่า ยังไม่พร้อมอะค่ะที่จะอยู่กับใครด้วยความที่เขาดูแบบค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเนาะไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆกับชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ อยากผจญภัยอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาง่ายๆเลยเป็นคนเจ้าชู้ค่อนข้างเจ้าชู้คนหนึ่งเลยนะคะ คนคนนั้นที่คุณมาถามถึงกับใครอีกคนหนึ่งเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะกับในสิ่งที่ เขาเป็นอยู่เพราะว่าใครคนนั้นนะคะค่อนข้างที่จะแบบกดเขาควบคุมเขาคือพยายามจะ control เขาให้อยู่ในสถานการณ์อยู่ในอานัตค่ะอยู่ในอานัตของเธอของนางของใครคนนั้น LGBTQ ดูได้หมดนะแทนตัวแล้วก็สลับกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีปัญหา คือมันมีปัญหาในเรื่องของความรักที่เขาจะต้องแก้เรื่อยๆต้องคอยดูต้องทำไปช้าๆมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันงุ้งงิ้งกันตลอดเวลา เพราะว่าใครคนนั้นเนี่ย เหมือนพยายามจะ control เขาอะแล้วเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบให้ใคร control นะคะยิ่ง control เขามากๆเขาก็ยิ่งถอยเขาก็ยิ่งหนีชีวิตเขาตอนนี้เขาก็เหมือนกับไม่ค่อยได้มีความสุขอะค่ะเหมือนตอนเนี้ย ใจเขาอะอยากออกไปตามหาเหรียญที่10ให้กับตัวเองและเพื่อเติมความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเขาเองอะนะคะ ก็ชีวิตเขาก็ดำเนินไปเรื่อยๆเอื่อยๆแต่เหมือนนางโดนกดขี่เยอะอะ ก็เลยแบบว่าซีเรียสเครียดนิดนึงมีปัญหาบ้างอะนะก็ไม่ได้มีความสุขกับใครคนใหม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าจากปกติอะเป็นคนที่แบบว่าจะต้องเจ้าชู้ประตูดินตลอดเวลานะคะอุ๊ยกู friendly อะกูอยากไปตรงไหนกูก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าใครคนนั้นน่ะ แม่ <laughs> อารมณ์ประมาณว่าไม่ได้จะไปไหนจี้จี้จิกจิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่า เขาอยากไปข้างหน้าอีกอะ ไม่ได้ว่าอยากหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะก็ยังจะไปเรื่อยๆนะด้วยความที่แบบว่าเป็นคนละล่าอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเวนะจ๊ะ ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขนะขัดแย้งทะเลาะกันตลอดนะแต่ก็ยังดำเนินชีวิตไปกันได้นะคะด้วยความที่แบบว่าโอเคในระดับหนึ่งนะเขากับใครคนนั้นนะคะ จริงๆแล้ว ก็ยังไม่พร้อมที่จะคือนางมีประตูหัวใจสมมติมีอยู่4ห้องนางก็เปิดแค่ห้องเดียวอะค่ะอีก3ห้องรอไปต่อเตียง2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยใครคนนี้นะ ไม่ได้คิดจะหยุดที่ใครทั้งนั้น พร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วด้วยตอนนี้นะคะจากสถานการณ์ไพ่ที่ออกมานะต่อไปไพ่ Oracle อยากบอกอยาก อะไร Message in a bottle Imagine พร้อมละดูแล้วนะ Flexible ตอนนี้นะคะ ใครคนนั้นนะ ของคนที่คุณถามนะ ตอนนี้เขาพร้อมแล้วพร้อมที่จะเปิดตัวเองนะคะ ไปหาสิ่งใหม่ๆ ไปหาโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องความรัก ไปหาเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่เขาอยากตามหามาเติมเต็มหัวใจตัวเขาเองนะคะ ก็ง่ายๆอะค่ะ ไม่ได้คิดจะหยุดอยู่ที่ใคร แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะหยุดอยู่ที่เธอคนนั้นด้วยนะคะ ก็รับกรรมต่อๆไปเป็นทอดๆไป นะ ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขอะค่ะ เหมือนจะมีความสุขได้พักๆ แล้วก็เหมือนเดิม ชีวิตคิดจะหยุดอยู่ที่ใครสักคนไหม จากดูสถานการณ์แล้วก็คงไม่อะค่ะ ก็น่าจะไปเรื่อยๆ ดีแล้วค่ะสำหรับตัวคุณนะคะ ได้ให้โอกาสตัวเองได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ปลดปล่อยตัวเองจากพลังงานที่เป็นด้านลบอะนะคะ ตัวเขาคนนี้พร้อมที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าละ ไพ่ก็เลยอยากบอกคุณว่าไม่ต้องไปสนใจค่ะ สนใจแค่ตัวคุณเอง แล้วก็เดินหน้าต่อไป ในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ ก็ไม่ใกล้นะ เขาอาจจะทักทายกลับมานะคะ ในช่วงระหว่างที่เขาคิดจะจบความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งนะ เขาจะกลับมา มาอ้อยมาแอวคุณนะคะ ให้ระวังระวังใจตัวคุณเองนะคะ จงรักตัวเองให้มากพอ พอเขากลับมาเขาก็ไม่ได้ให้สถานะคุณอยู่ดี ขอให้คุณนะคะ ตัดสินใจให้ดีนะคะ ให้เกียรติตัวเองรักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณจะพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ รักนะจุบุจุบุบ๊ายบาย ต่อไปค่ะ กับตัวเลือกกองที่ 3 นะคะ Hydrogel Mask White Poreless กับหัวข้อ รักเก่าของเรากับใครคนนั้นเป็นอย่างไร เรามาดูสถานการณ์ไพ่ของการเสพเสือก อุ้ย ขออภัยค่ะ เรามาดูสถานการณ์ไพ่ของการเสพเผือกของเรากันนะคะ อยากรู้ว่าเป็นอย่างไร The Star Five Six of Pentacles ขออภัยค่ะ The Devil <laughs> Two of Coins Two of Pentacles Six of Swords เอ๊ะแต่ละคน แต่ละกองนี่คนละแนวเลยเฮ้ สถานการณ์นะคะ ของคนรักเก่าของคุณเนี่ยที่จบกันไปจบไปเพราะว่า สับรางเก่งเหรอคะเขาสับรางเหรอจ้าที่รัก ไปจับได้ใช่ไหมว่าเขามีใคร ถูกหรือเปล่าก็เลยเลิกคุณก็เลยเดินถอยออกมาถูกไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมจ้า ซออุ้ย นิสัยส่วนลึกไม่เปลี่ยนจ้ะยังคงสับรางวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะแต่ลึกๆในใจก็คิดถึงผู้หญิง ก็คิดถึงใครคนหนึ่งที่อยู่ในใจตลอดที่คอยดูแลเขาคอยเป็นห่วงเขานะคะแต่ตอนนี้นางก็ยังสับรางอยู่เหมือนเดิมจ้ะยังคบหาคบซ้อนยังโอ้ซ่อนเงื่อนนะคะเพราะชีวิตเขาหลงไหลได้ปลื้ม กับความที่ตัวเองมีเสน่ห์นางไม่ใช่คน friendly ค่ะแต่นางเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้มากสับรางเก่งทุกวันนี้คบกับใครชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ one night stand บ้างอะไรบ้าง ไพ่อยากบอกว่า ดีแล้วค่ะที่เดินออกมาดีแล้วค่ะที่หันมาเห็นคุณค่าของตัวคุณเองรักตัวเองให้มากเติมความสุขให้ตัวเอง จะยังไงเนี่ยณวันหนึ่งอ่ะเขาจะวนกลับมาหาคุณเมื่อเขารู้ว่าคุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขา แต่ ไพ่ไม่แนะนำให้คุณกลับไปนะ เมื่อคุณก้าวออกมาจากจุดที่ทำร้ายจิตใจของตัวเองแล้ว คุณก็ควรยินดีให้กับหัวใจตัวเองและยินดีให้กับการที่คุณกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ คุณรักตัวเองได้มากพอคุณฟันธงจบแล้วก็ปรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็เลยปล่อยเขาไปนะคะแต่จริงๆแล้วอะค่ะ ไพ่อะบอกว่าคุณเป็น karmic relationship นะคะเป็นคู่เวรคู่กรรมเนาะก็ จะวนเวียนรักๆเลิกๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ให้ทำบุญให้เยอะๆทำบุญให้เขาด้วยนะคะแล้วก็ทำบุญให้ตัวคุณเองนะคะ ขอ พรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวคุณนะคะขอพรให้กับพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อเกิดแม่เกิดให้เขาช่วยคุ้มครองดูแลคุณให้ผ่านพ้นกับเรื่องราวพวกนี้ไปได้นะคะเจ็บแหละรักแหละรู้แต่ก็ต้องถอยออกมาเพราะว่าเขาทำร้ายจิตใจเราซ้ำๆสับขาหลอกไปมาอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เกิดความสุขให้กับตัวคุณเองด้วย คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ทำให้คุณเกิดมาเพื่อเจอกับความเสียใจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะ จิตเราใจเราอะค่ะเป็นคนเลือกที่จะกระทำให้ตัวเองอะเศร้าแล้วก็ซ้ำเติมย้ำๆกับตัวเองแล้วคิดว่าการที่เรารักเขามันคือความสุขแต่จริงๆในบางครั้งอะค่ะความสุขนั้นอาจจะเป็นภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะคะไพ่อยากบอกอยากเตือนไว้เท่านี้นะ แต่สำหรับใครคนนั้นชีวิตก็ยังเหมือนเดิมค่ะถามว่ามีความสุขไหม ใจเขาก็คิดว่าตัวเขามีความสุขแหละค่ะ เพราะว่า ก็ยังหลงไหลได้ปลื้มกับความรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ตัวเองหล่อเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะคนหล่อจ้ะ จ้ะหล่อหล่อหล่อต่อไปสับขาหลอกต่อไปจ้ะสร้างเวรสร้างกรรมให้ตัวเองต่อไปเลย เขาไม่ได้รักตัวเขาเอง คุณจะไปห่วงไปใยไปแคร์เขาทำไม เพราะตอนนี้ค่ะไพ่ออกมาค่อนข้างเยอะนะว่าคุณวิตกกังวลเกี่ยวกับเขาจริงไหมคะ มั่นใจในตัวเองให้มากค่ะเราสวยในแบบของเรา เรามีความสุขในแบบของเรา ชีวิตเรายังดำเนินต่อไปข้างหน้านะคะ จง เติมความสุขให้ตัวเราเอง เขาจะเป็นยังไง ช่างแม่งค่ะ ช่างมัน ปล่อยมันไป มันไปแล้ว ช่างมัน ชีวิตเรามีความสุขแล้ว เราทิ้งมันแล้วอะ เราเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆตรงนั้นแล้ว ที่ทำลายจิตใจเราแล้วอะค่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ ปล่อย วันไหนอยากกลับมาระวังช้าเกินไปนะจ๊ะ ถ้าไม่คิดจะปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมตัวเอง คนกองที่สาม มาส่องเขาแต่ตัวเองก็ยัง <laughs> คิดถึง <laughs> มันห่วงเขาอะ ห่วงตัวเองก่อนป่ะแม่คุณพ่อคน แม่ไม่ เขายังไม่ได้ห่วงตัวเขาเองเลย ไปห่วงทำไม ไม่ต้องห่วง ไพ่ออราเคิลอยากบอกอยากอะไรกับคุณของที่สาม Deep Knowing เห็นไหม จริงๆเลย Here and now และ ใบสุดท้ายค่ะ Between World เห็นไหมคะ โอ้โห ทางเลือกออกทั้งนั้น ถ้าคิดถ้าเครียด คิดถึงเขามาก หาหนังสือมาอ่านค่ะ อยากแนะนำหนังสือค่ะ โตมาเป็นความสุขค่ะ เติมเต็มพลังบวกให้ตัวเองได้นะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับหนังสือหรือเจ้าของหรือคนเขียนหนังสือเล่มนี้ใดๆทั้งสิ้น แต่ยาเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะ ชอบอ่านอะไรที่เติมพลังใจให้ตัวเอง เขาก็เลยแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ โตมาเป็นความสุข สร้างความสุขให้ตัวเองเยอะๆนะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ย ตัวคุณเองนะ ไม่น่าจะเกิน 3 อาทิตย์หรือ 3 เดือน คุณจะมีโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาหาตัวคุณเอง ไม่ต้องรีบต้องร้อนค่ะ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดูกันไปนะคะ คนใหม่นะคะ ไพ่แนะนำว่าเรื่องเก่าๆที่มันร้ายๆ มันแค่บทเรียนบทหนึ่งในชีวิตที่คุณต้องเจอ บทเรียนบทเนี้ยมันสามารถทำให้คุณโตขึ้นเป็นคุณอีกคนหนึ่ง ที่สามารถเติมเต็มและให้คุณค่าและเติมความสุขให้กับตัวคุณเองนะคะ ลองเลือกว่าอดีตนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ เราก็ควร เดินทางเข้าไปสู่อนาคตนะคะ เพื่อที่จะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อพบเจอกับหนทางใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปเศร้าให้นานนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆ มันมีมาตลอดเลยให้คุณ แต่คุณน่ะเลือกที่จะไม่สนใจมัน เลือกที่จะมองแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันก็ไม่เคยเติมเต็มอะไรให้ชีวิตคุณไปรักอะไรมันนักหนา จบไปแล้วเลิกไปแล้ว พบเจอกับสิ่งใหม่ๆเนี่ย เขาพร้อมที่มาให้คุณเลือกละ เครียดนักก็อ่านหนังสือ เครียดมากก็หาอะไรที่มาบันเทิงใจให้ตัวเอง ไม่ต้องไปคิดถึงมันมากค่ะ จบ จบได้แล้ว จบ คัด เข้าใจไหม รักตัวเองให้มาก แล้วโอกาสใหม่ๆกำลังจะมาหาคุณไม่เกิน 3 อาทิตย์ นับจากวันเปิดไพ่หรือ 3 เดือน ไม่เกินนี้นะคะ การที่จะเปิดโอกาสรับคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ มันมีโอกาสดีๆให้สำหรับตัวคุณเองด้วยนะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปแคร์อะไรเขามาก คนเก่าอะ จบๆไปได้ละ เก็บมันไว้เป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตนะจ๊ะที่รัก รักตัวเองให้มากๆค่ะ รักนะคะ บ๊ายบาย อะ ชอบใช่อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เขาด้วยนะจ๊ะ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไม่ชอบไม่ใช่ไปเลือกดูคลิปอื่นได้เลยนะคะ เล่นกันเพื่อความสนุกและเพลิดเพลินจ้ะ บาย